คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000%จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับวันนี้เราก็อยู่กันกับชุดพี่เสือนะครับผมชุดใหม่ล่าสุดของเกมการเล่น Free Fire นะครับผมเนี่ยปาดคอโชว์ไปทีอ๋อโคตรเท่นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกันในโหมด 4v4 แผนที่ทะเลทรายนะครับ มาลุยกันชุดพี่เสือขออภัยนะครับผมคลิปนี้ไม่มีคลิปสุ่มนะเพราะว่าอัดไว้แล้วไฟล์เสียครับผมขออภัยด้วยครับ จบเลยนี่เราเป็นเสือเราเป็นผู้นำเราต้องวิ่งนำมาก่อนเลยครับผมเจอหนึ่งคนเมื่อกี้เอ้ยโอ้โหไม่ใช่คนเดียว มาถึง3ลงก่อนเยอะเกินอ้าวได้ข่าวว่าเจ็บป่ะจ๊ะเอาวิ่งไปแอบ หลบเข้าถ้ำเสืออย่างนี้เสือต้องล่าครับผมล้มหนึ่งครับซ้ำก่อน ขออนุญาตซ้ำนะครับเอาปืนก่อน แล้วแตกหนึ่งสวยก๊อก18เจ๋วเจ๋วปืนนี้ค่อนข้างจะงัดหัวง่ายครับผม ขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อยอุ้ยแต่เขาเข้าแต่ตัว ขอหัวสักเม็ดหูเจ็บมากเจ็บมากหัวสักเม็ดโอเคล้มอีกหนึ่งครับหัวแตกซ้ำกันเลย โอเคอยู่ก่อนโอ้ยอยู่ข้างบนหัวเราสองคนเห็นแล้ว อยู่บนกระดูกครับผมบนกระดูกสองคน เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปข้างหน้า เขาอยู่บนกระดูกไม่น่ายิงได้มั้ง เดี๋ยวเรามาหลบตรงนี้ก่อน นะอุ้ยอุ้ยหัวแตก อุ้ย M500 เพื่อน วิ่งมาชุบหน่อยเพื่อน เบอร์สี่เอ้าเบอร์สี่ล้มเอาไม่น่าเลย พลาดแล้วไปยืนบวกกับคนที่อยู่สูงกว่าอย่างนั้นก็ล้มสิครับ ยังไงดีเนี่ยวัยรุ่นเพื่อนมาชุบหน่อยได้ไหมเพื่อน โหเพื่อนอยู่อย่างไกล โอ้จบแล้ว แตกอีกหนึ่งเอาแล้วเหลือเบอร์สี่คนเดียวเอ้ยเบอร์สามคนเดียวครับผมเบอร์สี่แตกไปอีกหนึ่ง เหลือเบอร์สามคนเดียวยังไงดีเพื่อน เดี๋ยวเราคานออกนอกวงแล้วกัน ไม่ให้ทีมนู้นได้ ice wall เราไปใช้นะครับ สู้ๆโหแล้วดูชื่อเบอร์สามชื่อนี้แบบ ชื่อไม่ค่อยดีนะรู้สึก เอายังไงประยุทธ์สู้ๆเอ้ยทุยประยุทธ์นี้นะไม่ใช่ประยุทธ์อีกคน <laughs> เรียบร้อยแตกไม่น่าเลยประยุทธ์หัวแตก ประยุทธ์หัวแตก แหมยืนแอคยืนแอค เอาละมาด่านนี้บ้าง เราต้องตีเสมอให้ได้ เราโดนนำไปแล้ว1-0ตอนนี้เรามีเงินพอที่จะซื้อ XM8 ครับผมเนี่ยปาดคอโชว์ไปที โชว์ โหทีมนู้นก็น่าจะไม่ตึงมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะตึงหรือไม่ตึง ตึงแค่ไหนพี่ไม่สนครับผมวันนี้พี่มากับชุดเสือ พี่บอกนะน้องๆชุดเสือนี่ใส่แล้วมันดูทำให้เราเข้มแข็งขึ้นครับผมดูมีความเป็นผู้นำมาดูดุมากครับ ขึ้นปราสาทอุ้ยโอ้โห3ตัวเลย ขอสักหัวดิ อารมณ์หนึ่งเฮ้ยหัว1เม็ด ล้ม2ไหม อารมณ์2สวย3ก่อน1คิวอ่ะแตก2อุ้ยขวามืออยู่มีขวามือ2ตัวครับตรงนี้ เจ็บ1ผู้หญิงมาหัวแตกล้มอีก1ครับ ยังไงดี ซ้ำดีไหมยังไม่ซ้ำละกันตัวเหลือตัวท้ายแล้ว โอ้โหเก็บ4ไหมเนี่ย ต้องเก็บ4แล้ว ออกมาเถอะน้องไม่เจ็บมากวิ่งมา อ่ะล้มอีก1ครับผมหมดตี้เฮ้ยเก็บ4อ่ะปาดคอโชว์ไปทีดีฮัลโหล มาด่านนี้โหแล้วก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยโอ้โหอย่างได้เปรียบ เป็นไงครับผมใส่ชุดเสือแล้วมันดวงดีอย่างนี้แหละครับผมมันดูดุขึ้นครับผม <laughs> เป็นชุดที่ GM แบบประมาณว่าทำให้เราเล่นในแผนที่ที่เราได้เปรียบ เราออกขวาเลยนี่มาแคมป์ตรงนี้เลยที่ประจำเราครับผม อย่างน้อยต้องยิงล้มได้สักคนนะครับ นี่ไงล้มหนึ่งยังไงจ๊ะโดดมาทำไม เฮ้ยเขาชุบได้ครับผมจะได้ โอเคไม่เป็นไร ปล่อยเขาชุบไปยังไงเดี๋ยวเขาวิ่งมาเขาก็โดนพี่ยิงล้มอีกอ่ะ ไม่ต้องวิ่งมาก็ได้เนี่ยยิงล้มอีกหนึ่งครับผม ล้มสองครับผมเฮ้ยแตกหนึ่งอ่ะแตกฉองแตกไปแล้วฉองตัว ยังไงเนี่ยแอบอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตัวยังไง อ่ะล้มสามเฮ้ยเก็บสี่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่แน่นะ อู้หลังเข้าหลังเข้าอู้โดนอุ้ยโอ้โหร่วงเลย เจอมีไฟเพื่อนสู้ๆเดี๋ยวไม่ต้องกลัวทีมเราเหลือตั้ง3คนสู้ได้อยู่แล้วแต่แอบก่อนแอบก่อนหาแอบ เอาเพื่อนไม่ยิงกันเลยโอ้โหเฮ้ยโดนซ้ำแตกเลย ไม่ <laughs> เป็นไรทีมเรา3คนยังไงก็ไหว ชนะใสๆบอกเลย ยังไงครับ ยังไงเพื่อน เข้าไปบวกเลยไหมหรือไง วิ่งจะเข้าไปชาร์จเลยครับผม มันยิงอยู่โอ้ยอย่างนี้ยิงสบาย โอ้ยิงโดนไป3นัดอ้าวร่วงเองเอ้า อะไรครับนี่อ้อมไปตู่ยังโดนล้มเองเหรอ คนนี้วิ่งจะออกซ้ายจะมาช่วยยิงให้ครับผมติดไอวอลจ้าอ้าว เอ้าเราวิ่งมาทำไม เราวิ่งถือปืนเลยนะ เรามาดูคนนี้ครับผม วิ่งจะมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งระเบิดระเบิดเดี๋ยวออกโอเคสวยเราวิ่งไปหาระเบิดทำไมเอ้า What the fuck? What แล้วจะวิ่งไปหาระเบิดเพื่อ คนนี้เขาดักรออยู่ ไม่ล้มครับผม ยิงไม่แตกแล้วน้องเขาจะยิงนะอ๋อ น้องครับน้องประยุทธ์น้องเดี๋ยวโอ้โหแล้วไม่ฟังเลย คนชื่อประยุทธ์นี่เป็นอะไรเนี่ยพูดไม่ค่อยจะฟัง <laughs> ไม่ค่อยฟังใครนะครับผมคนชื่อประยุทธ์เนี่ยเฮ้ยบนหัวน้องบนหัวโอ้โหยิงไม่โดนอีก น้องซ้ายเข้าเรียบร้อย โดนเก็บ4คืนเหมือนกันครับผมโอ้โหคนนี้ตึงนะเนี่ย
Oh crap.
งานเข้าเราโดนนำครับผม1-2สงสัยพี่จะต้องเป็นเดอะแบกของจริงมั้งเนี่ย มาได้เวลาจริงแล้ว โหเอ้ยเดี๋ยวเล่น3ตาพี่ยิงไป9ตัวนี่ทีมเราไม่คิดจะช่วยกันยิงบ้างเหรอครับฮัลโหล เหมือนเล่นคนเดียว 1-4 วะเนี่ย นี่ก็กดมา 4-4 นะทำไมเหมือนเล่น 1-4 โอเคไม่เป็นไรน้องๆเขาอาจจะแบบว่ามือใหม่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวพี่เสือแบกเองไม่ต้องห่วงน้อง เดี๋ยวต้องพยายามมองครับผมพยายามเพ่งดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างครับอู้โดนยิงมาเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เอาไอ้วอลหายเอ้ากดตั้งไอ้วอลหายเฉย วอล เกิดอะไรครับเนี่ย ฮัลโหลพี่ฟายสบายดีไหมทำไมตั้งแล้วไอ้วอลหายแล้วครับ เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ วิ่งเข้าฝั่งมาทำไมจ้าอู้เจ็บเจ็บ เนี่ยตัวที่เก็บสีตาที่แล้วครับผม ชุดขนเป็ดสีทองทองสีเหลืองๆนะครับนั่นแหละตัวตึง เดี๋ยวต้องพยายามกำจัดตัวตึงๆของเขาก่อนนะ คนไหนโหดๆเราต้องยิงก่อนเลย เดี๋ยวขอดูก่อน โอเคเรายังไม่ลงแล้วกันเรารอตรงนี้แหละ พยายามอยู่ที่สูงไว้ครับผม อย่างนั้นเราจะช่วยยิง cover ให้เพื่อนได้นะครับผม ตรงแผงเจ็บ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 อู้เลือดจะหมดนอนแล้วอย่างนี้ จังหวะนี้ต้องนอนเท่านั้นนอนพันยาครับเพื่อนยิงก่อน ยิงช่วยเพื่อนไปก่อน โอเคมา ไอวอลมีลูกหนึ่งเฮ้ยเนี่ยข้างน้ำ ล้มหนึ่งครับผม ซ้ำไม่ทันอีกมีระเบิดลูกเกี้ยง2ลูกปาไป ถึงป่าไม่รู้ปาไปก่อน น่าจะไม่ถึงครับผม โอเคเพื่อนชาร์จให้แล้ว เฮ้ยตรงนี้อีก2ตัว เฮ้ยทำไมเขา warp โห warp ยิงยากโอเคสวยน้องเอ้าตานี้ เอ้าสรุปพี่ได้ยิงตัวเองเหรอ โอ้แต่ทีมนู้นเอาเรื่องเนี่ยทีมนู้นเป็นงานอยู่ครับแต่ทีมเรานี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม <laughs> เป็นอะไรไม่ได้เลยจังหวะนี้ มา พยายามวิ่งเข้าไปชาร์จ หลอกชาร์จทำไมล่ะ เราต้องยิง cover ระยะไกลเนี่ยคืองานของเรา วิ่งออกซ้ายมาหนึ่งครับผมเข้าไอ้ตรงกลมๆ4อันน่ะพี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะถังน้ำมันแล้วกันนะ ไปตรงนี้ขบวนอีกตัวหนึ่งอุ้ย2ตัวเลย ล้มตัวหนึ่งไหมอุ้ยเข้าหัวล้มโอเคสวยเนาะซ้ำไม่ทันอีก เพื่อนล้มแล้วไปยิงข้างหน้าก็ล้มสิครับเนี่ยดันมาแล้วดันมาแล้วใช้วอดัน มุมนี้ยิงไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน เอ้าล้มรัวๆเลยเฮ้ยนี่เจ้าขนเป็ดอุ้ยเจ็บเจ็บ ตรงนี้เจ็บจัด เพื่อนเราก็พยายามยิงชาร์จสู้ครับผม สู้ๆน้องหลังเข้าตัวนี้ ล้มหมดครับผมเรียบร้อยหมดตี้ เอ้า ตายแล้วเหรอ สกอร์ขยับขึ้นแท่นเป็น3-2ครับผมขออีกแค่เกมเดียวเราจะชนะ แต่มุมนี้พี่บอกเลยว่าต้องได้ปาดสักคน อารมณ์หนึ่ง อุ้ยเจ็บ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 ซ้ำก่อนซ้ำก่อน แตกหนึ่งสวย พันยาแป๊บ โอ้เขาตั้งไอ้วอลเก็บของโอ้ดูยังจะหิวของเพื่อน ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวกันเราขึ้นข้างบนเรือก่อนแล้วกัน ขึ้นบนเรือ เดี๋ยวพี่ว่า มุมนี้ได้มุมนี้ได้ อ้าวไม่อยู่แล้วซะแล้ว เดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องเอาไอ้วอลปิดบันไดไว้ก่อนนะครับกันโดนขึ้นมาตุ๋ย เพื่อนเราล้ม เพื่อนเราล้มยิงได้ไหมเนี่ยโอ้โหยิงไม่ได้จะยิงขาไม่มีรูให้ยิงโอ้ยยิงไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อน มา เอาโหใครตั้งไอ้วอลให้ขอบคุณครับมาชุบเอ้ยเสียวหัวโยก เขายิงทำอะไรอะอารมณ์หนึ่งอู้เจ็บอีกตัวหนึ่งจ่อยวอลเนาะจ่อยวอลหน่อย เฮ้ยเข้าหัวล้มสองสวย ตัวท้ายตัวท้าย ขาขอยิงขายิงขา ขอขาหน่อยเอาล้มสามเฮ้ยล้มหมดเอาสวยครับผมเฮ้ยแต่เขาทีมนู้นมียาชุบ ใครมียาชุบ ยิงซ้ำไม่ได้ขาไม่โผล่โอ้เอ้ยขอชุบกันได้ครับผมขอใช้ยาชุบนะ ยังไงดีตัวท้ายออกมาเถอะ ไม่เจ็บมากครับผมแต่ครับผม หมอเตี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดเสือนะครับผมใส่แล้วมันดุดุขึ้นดูดุมากๆดุโพดๆนะครับผมแน่เป็นไงดูแววตา มีออร่าซะด้วยออร่าเสียงแดงนะครับผม ตอนนี้พี่หนุ่ยก็กดไปทั้งหมด14ตัวนะผมดู damage ดิ damage 5987นี่น้องๆในตี้ไม่คิดจะช่วยกันยิงบ้างหรอครับฮัลโหล